นี่อยู่ที่ GLC นะครับก็เป็นโรงเรียนสอนภาษาในเซบูอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ยืนอยู่ข้างๆพี่โอก็คือคุณยุ้ยนะครับก็จะเป็น manager คนไทยอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยววันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ยุ้ยน้องยุ้ยเพื่อนยุ้ยอะไร
<laughs> ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวจะพาชมโรงเรียนคุณยุ้ยครับฝากรบกวนแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำโรงเรียน GLC คร่าวๆให้นิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะ เป็น manager คนไทยของสถาบัน GLC ค่ะ ที่สถาบันของเรานะคะ มีคอนเซปต์ที่ว่าenjoy study and enjoy ค่ะ คือที่นี่นะคะ เราทั้งเรียนแน่นแถมกิจกรรมแน่นกว่าค่ะ location อยู่ใจกลางเมืองสามารถเดินทางไปไหนได้สะดวกสบายแถมเราเนี่ยจัดเตรียมกิจกรรมให้นักเรียนคอย enjoy แล้วก็เพลิดเพลินกับ life ในเซบูทุกๆวันเลยค่ะ
Location สะดวกเลยอยู่ใกล้ห้างใกล้อะไรต่างๆเดินไปได้
สะดวก ใช่ค่ะอยู่ สามารถเดินไปห้างอายาลาก็ได้หรือไป SM City ก็ได้แต่ที่โรงเรียนก็มี shuttle bus รับส่งฟรีให้นักเรียนไปที่ห้างทั้งสองทุกวันเลยนะคะ
โอเคเดี๋ยววันนี้คุณยุ้ยจะพาเราชมโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคไปชมกันเลยครับ
ค่ะเริ่มจากด่านแรกของ GLC เลยค่ะต้องเริ่มจากที่ประตูตรงนี้เลยค่ะค่ะที่ GLC ของเรานะคะเราพยายามสร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองและก็นักเรียนที่มาเรียนค่ะว่าเราเนี่ยดูแลนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึงและมั่นใจในความปลอดภัยได้เลยเพราะว่าที่นี่เรามีระบบFace ID ค่ะคนที่ไม่ใช่นักเรียนของเราหรือคนภายนอกเนี่ยไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะคะจะต้องยืนรอข้างนอกจนกว่าจะได้นัดหมายค่ะแต่ถ้าเป็นนักเรียนแล้วหรือว่าเป็นบุคลากรของเราก็สามารถสแกน face แล้วก็เข้าได้เลย นี่จะมีชื่อปรากฏด้วยว่านักเรียนคนไหนคือใครชื่ออะไรค่ะแล้วก็เข้ามาได้เลย นอกจากระบบ Face ID แล้วนะคะ เราก็ยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะประจำอยู่ในโรงเรียน 24 ชั่วโมง แล้วก็ยังคอย double check นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่นักเรียนเข้าออกค่ะ นอกจากจะต้องสแกน Face ID แล้วก็จะต้องยื่นบัตร gate pass ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งด้วย เพื่อที่เราจะ double check อีกครั้งว่าโอเค นักเรียนกลับเข้ามาแล้วแล้วก็ออกไปข้างนอกหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้านักเรียนมีปัญหาอะไรต้องการการติดต่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็จะคอยดูแลอยู่ตรงนี้ค่ะ เดินเข้ามาไม่ไกลค่ะ ก็จะเป็นห้องอาหารค่ะ ห้องอาหารของ GLC นะคะ เราจะเสิร์ฟบริการ อาหารบุฟเฟ่สไตล์ค่ะ ทุกวันวันละ 3 มื้อนะคะ เช้ากลางวันเย็น ตอนเช้าก็จะมีอาหารแบบ American breakfast นะคะ จะมีขนมปังค่ะ มีเบเกอรี่ต่างๆ มีไข่ มีไส้กรอก มีแฮมก็สลับปรับเปลี่ยนกันไป ค่ะแล้วก็ทุกวันนะคะเราก็ทุกวันแล้วก็ทุกมื้อค่ะนะเราจะประกาศเมนูตรงนี้ว่าวันนี้มีอะไรเสิร์ฟอยู่ในห้องครัวบ้างนอกจากอาหารแล้วเราก็จะ run กิจกรรมต่างๆ ว่าสัปดาห์นี้เรามีอะไรอยู่ในบอร์ดนี้นะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมรายเดือนอย่างที่บอกเมื่อกี้กิจกรรมแน่นเราก็โชว์ให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างในแต่ละเดือนค่ะ ถัดจากบริเวณห้องเสิร์ฟอาหารนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่นั่งให้นักเรียนสามารถนั่งทานอาหารได้ค่ะ นอกจากนั่งทานอาหารแล้วระหว่างคาบเรียนหรือระหว่างวันนักเรียนก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้ได้ตามสบายค่ะ ก็อย่างที่เห็นก็จะมีนักเรียนหลากหลายสัญชาติด้วยนะคะ ที่นี่รวมกันแล้วประมาณ 8-9 สัญชาติค่ะ <laughs> อันนี้ทางขึ้นหอพักค่ะ เราก็จะแบ่งแยกลิฟต์ชายซ้ายขวาชายหญิงอย่างชัดเจนนะคะ เราจะมีสำนักงานหรือว่าออฟฟิศของเจ้าหน้าที่ GLC อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่หลากหลายสัญชาตินะคะ คอยช่วยเหลืออยู่ที่ออฟฟิศค่ะ แล้วก็จะมีธงชาติแต่ละสัญชาติบอกเลยว่า ใครสัญชาติอะไรเวลานักเรียนต้องการความช่วยเหลือก็เข้าได้ตรงช่องเลยค่ะ <laughs> นอกจากเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีพยาบาลค่ะ ที่นี่ก็จะมีคุณพยาบาลนะคะ คอยประจำอยู่ทุกวันเลยค่ะจันทร์เวลาทำการนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ แล้วก็เวลาที่นักเรียนต้องการจะพบหมอค่ะ คุณหมอจะมาที่โรงเรียนเราทุกวันจันทร์พุธศุกร์นักเรียนต้องการพบหมอวันไหนก็สามารถมาสแกน แล้วก็กรอกข้อมูลได้แล้วเดี๋ยวเวลาคุณหมอมาเจ้าหน้าที่พยาบาลจะไปเรียกที่ห้องเรียนหรือห้องพักค่ะ ถัดมาจากหน้าออฟฟิศนะคะ เราก็จะมีตารางกิจกรรมค่ะ ให้นักเรียนที่สนใจมาลงชื่อเข้าร่วมได้ค่ะ นอกจากกิจกรรมต่างๆค่ะอันนี้จะเป็นข้อมูลต่างๆสำหรับนักเรียนตามแต่ละสัญชาติ นักเรียนใหม่มานะคะ ลงทะเบียนซิมการ์ดไม่เป็นเราก็มีข้อมูลแล้วก็วิธีการลงทะเบียนให้ แล้วก็มีทุกภาษาเลยค่ะ จะมีหน้าจอสองเล็กๆ หน้าจอไว้ ให้นักเรียนคอยเช็คตารางเรียนได้ค่ะ บางคนได้ตารางเรียนแล้วทำหายหรือว่าลืม ก็สามารถมาเช็คที่นี้ได้ หรือจะใช้โทรศัพท์ของตัวเองสแกน QR code ที่อยู่ตามชั้นเรียนได้เลยว่าใครเรียนคาบต่อไปของเราเป็นอะไร แค่พิมพ์ชื่อมันก็จะขึ้นไว้เลยค่ะ ถ้านักเรียน ยังไม่อยากเดินมาที่ออฟฟิศอีกค่ะ ที่นี่เราจะใช้แอปพลิเคชัน Discord ค่ะ ที่สายเกมเมอร์น่าจะรู้จักดี แล้วก็จะ announce ข้อมูลทุกอย่างใน Discord อยู่ตลอดเวลาค่ะ อย่างเช่นวันนี้ รถรับส่งจะออกกี่โมง เราก็จะแจ้งใน Discord วันนี้มีกิจกรรมอะไรไม่มีกิจกรรมอะไรก็เช็คตรงนี้ได้หมดเลย อาจจะไม่ต้องเดินมาก็ได้ ก็คืออำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างแล้ว <laughs> ถัดมานะคะก็จะเป็นบริเวณห้องเรียนค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องเรียนกลุ่มค่ะ ซึ่งกลุ่มหนึ่งก็จะมีประมาณ 4-8 คนนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็น optional class หลังเลิกเรียนค่ะ ในถ้านักเรียนคนไหนคิดว่าเอ้ยเรียน 6-7 คาบต่อวันไม่พออยากเรียนอีก เราก็มี open class เปิดให้ทุกวันเลยค่ะ ตามตารางตรงนี้เลย ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของตึกหลักนะคะ ก็จะมีห้องเรียนค่ะ ทั้งชั้นเนี่ยจะเป็นห้องเรียนแบบตัวต่อตัวหมดเลย ด่านแรกที่เจอก็จะเจอ reception นะคะ พนักงานต้อนรับค่ะ มีไว้ทำไมเวลาที่นักเรียนมีปัญหาระหว่างเรียนหรือว่า หาห้องไม่เจอก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าขนาดย่อมนะคะ ก็จะคอยมีขนมให้นักเรียนซื้อทานระหว่างเบรกค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปในโซนห้องเรียนแล้วค่ะอาจจะต้องลดเสียงหน่อยเพราะว่านักเรียนกำลังเรียนอยู่ค่ะ เป็นห้องเรียน man to man ของเรานะคะ จะแบ่งเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีห้อง kids room สำหรับเด็กเล็กตั้งแต่ 5-10 ขวบค่ะ บางบ้านที่คุณพ่อคุณแม่ติดคาบเรียนก็สามารถฝากลูกน้อยไว้ที่นี่ได้นะคะ เราก็จะมีteacher เป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลเด็กๆให้ค่ะ เราจะไปที่ชั้น 6 ค่ะ เป็นชั้นตู้นะคะ ห้อง 603 ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้อง triple นะคะ คือห้อง 3 เตียงค่ะ ชั้นหนึ่งจะมีทั้งหมด 30 ห้อง จะเป็นห้อง twin ค่ะ ห้อง 2 เตียง ค่ะ เวลาออกมาจากตึกหลักนะคะ เพื่อจะไป Annex 2ก็สามารถเดินมาทางนี้ได้เลยค่ะ เวลาเข้ามาที่ตึกนี้ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะต้องสแกนหน้าเหมือนเดิมค่ะ ใครไม่ใช่นักเรียนของเราก็ไม่สามารถผ่านประตูนี้ไปได้ค่ะ ตรงนี้ที่ Annex 1 นะคะ เพียงแค่เดินขึ้นบันไดไปชั้น 2 ค่ะ ไปก็คือผ่านทางนี้ไปเพื่อไปอีกตึกหนึ่ง อีกประตูหนึ่งเราก็ต้องใช้ Face ID เช่นกันค่ะเพื่อสแกน ห้อง Conference Room ค่ะ เวลานักเรียนประถมนิเทศหรือจบการศึกษาเราก็จะใช้ห้องนี้กันค่ะ แล้วก็ระหว่างสัปดาห์ค่ะ เราก็รับคุณครูใหม่มาเรื่อยๆ แล้วก็ก่อนที่เขาจะได้ไปสอนนักเรียนนะคะ ต้องมีการ train อย่างนี้ และคุณครูที่รับการสอนแล้วผ่านแล้วก็จะมีการจัด training ทุกๆเดือนเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็น <laughs> ค่ะ สามารถใช้ได้หมดเลยทุกอย่างฟรีค่ะ
แล้วก็ยิมที่นี่นะครับเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนะครับ
อาหลับกันอยู่สุด เล่นเกมเล่นบอลเล่นบิลเลียด
ก็นักเรียนมาสามารถมาคาบว่างก็มาออกกำลังกายที่นี่ได้เลย
ที่โรงเรียนนะคะจะมีรถ shuttle bus ค่ะรับส่งไปห้างสรรพสินค้าทุกวันเลยโดยที่รถจะจอดรออยู่ตรงนี้ค่ะใครที่ต้องการไปห้างก็เดินมาขึ้นรถได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดแล้วก็เวลากลับรถส่งตรงไหนก็รอตรงจุดเดิมแล้วก็ขึ้นรถกลับมาที่โรงเรียนค่ะ
นี่ก็คือ GLC นะครับ อยู่ในเซบูนะฮะก็จะมีพี่ยุ้ยอยู่ที่นี่คอยดูแลน้องๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใครสนใจจะมาเรียนที่ GLC ที่เซบูที่นี่ก็ติดต่อพี่ๆทีมงานได้นะครับ แล้วก็เรามาเจอกันที่นี่ครับ ขอบคุณครับคุณยุ้ยสวัสดีครับ
ค่ะดีขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ